ไม่น่าจะมีอะไรละ แน่ใจ แน่ใจว่าไม่มีอะไรแล้ว อ้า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 อืม ทำไมมืดอย่างนี้เนี่ย โอ้จูด เดอะอะไรเนี่ย อ้าว เอ้า อยู่ดีๆผมเกิดมาที่นี่เลย อะไรเนี่ย cinema คิดว่า cinema ครับท่านผู้ชม โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า The Cinema Slasher นะครับ นะ อืม ก็เป็น map แนว horror นะครับ นะ ก็ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็มาเกิดตรงนี้เลย นะ <laughs> ครับท่านผู้ชม โอ้โห โอเค มันคือร้านอะไรเอ่ย ฮะ ออกมาได้ไหม อุ้ย อุ้ยมีคุณผู้หญิงอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีป๊อปคอร์นด้วย สวัสดี ให้ฉันช่วยอะไรได้ไหม ช่วยอะไรคุณหน่อย อะไร โอ้ยผมแปลมั่วอีก โอ้ โอเค แน่นอน The Cannibal อ๋อ เปิดทุกๆคืนเหรอ อะไรเนี่ย ขอให้คุณ enjoy กับหนังของคุณ ที่นั่งของคุณคือเบอร์หนึ่งนะ โอเค ขอบคุณมาก เอออ๋อ เราต้อง โอเค โอ้ตัวนี้มีป๊อปคอร์นด้วย เครื่องทำป๊อปคอร์นครับท่านผู้ชม อือหือเสียง เสียงนี่คือแบบ ดังใช้ได้เลยนะครับนะ อืม ลดเสียงดีไหม อืม ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ เสียงในวิดีโอก็ไม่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 ลดหรอก โอเค อ๋อทำไมเสียงมันเงียบไปอ่ะ อ่าอ่าอ่าโอเค โอเค โอเค เออ ใช่ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย ตรงไหนอ่ะ เขาบอกว่าที่นั่งเบอร์หนึ่ง โอเค เฮ้ย อ๋อเหรอ โอ้ my god อะไรกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น โอ้จุยนั่นใครนั่นน่ะ ฮัลโหล อันนี้เรามาคนเดียวไม่ใช่เหรอ อ่ะอ่ะอ่ะ เอ้า What the มืด What the มืด <laughs> What the มืด เอาหนังจบแล้ว ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะเอา เขาคนนั้นได้หายไปแล้ว เขาหายไปไหนอ่ะ อ้าว หายไปแล้ว แล้วเราต้องออกไปแล้วสินะ โอเคครับท่านผู้ชม ดนตรีนี่มาเลย เอาดนตรีอะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยใครล็อกประตูไว้ โอ้ my god จะคิดว่าพนักงานเขาต้องลืมแน่ๆเลยว่าฉันอยู่ยังอยู่ในนี้อยู่ เอา เรียบร้อยครับโดนขังครับท่านผู้ชม โดนขังในโรงหนัง Exit แล้วตรงนี้มีทางออก ไปได้เปล่า อ้า เอาออกมาครับท่านผู้ชมหลอกมาแล้ว ยังไงเนี่ย โอ้ โอ้ my god มันคือ โอเค ฉันต้องไปบอกเอ่อผู้หญิงคนนั้นว่าต้องไปถามผู้หญิงอ๋อเหมือนว่าเราต้องไปถามนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเออโอเคโอเค นี่ไงคุณผู้หญิงอยู่นี่ไง โอเค เฮ้ยเอ่อใครล็อกประตูเอ่อโรงเอ่อโรงหนังไว้อะ คุณคุณหมายความว่ายังไง โอ้ my god อะไรนะ หยุดทำฉันกลัวได้แล้ว ฟังนะฉันคิดว่ามันต้องมีใครสักคนที่อยู่อยู่ในนี้ อะไรเนี่ย ไม่ใช่ไม่รู้ โอ้ย ผมงงมากเลยตอนเนี้ย ก่อนที่คุณจะไปอะไร ได้อะไรโอ้ย เข้าห้องน้ำเหรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะ ยังไงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองไปตรงนี้กันดูนะครับ อืมเหมือนว่าเราอยากจะเข้าห้องน้ำนะครับถามทางเข้าห้องน้ำโอ้ เออ โอ้ไม่ เหมือนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพนักงานคนนั้น ฉันต้องหาที่ซ่อนที่ซ่อนไหนล่ะ ห้องน้ำเหรอ อ้อ โอเค โอเคเราหายใจ เฮ้ยโอ้โหนี่ห้องส้วมใช่ไหม โอเค ฉันจะต้องวิ่งแล้วก็ไปที่รถของฉัน เออแล้วแล้วแล้วจะยังไงอะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรละ แน่ใจ แน่ใจว่าไม่มีอะไรแล้ว อ้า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 ว้าอู้ ตัวอะไรมันนั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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  ปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนโอ้ โอ้ โอ้ my god อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ my god โอ้ โอ้ my god โผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ อ้าวผมขอสงบสติอารมณ์ก่อนสักครู่หนึ่งนะ เราสามารถ reconnect ได้นะท่านผู้ชม เออผมว่าถ้าเรา reconnect ไปนี่มันก็น่าจะรีเกมเหมือนเดิมสินะ ผมว่านะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ map The Shime หรือเปล่า The Cinema Cinema ใช่ไหม Cinema Slasher หรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับนะ โอ้ my god อะไรกันเนี่ย โอ้ ตอนสุดท้ายนี่ผมตกใจมากเลยเนี่ย คือเรา โอ้ นี่คือรถของเรานะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตอนจบเนี่ยคือเราไปซ่อนตัวในห้องน้ำ โอ้ my god โอ้โห มีฆาตกรแอบแฝงเข้ามานะครับ นะ เราก็เลย โอเค ตรงนี้ก็เหมือนเดิมแล้วแหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็เป็นแบบ horror ที่ถือว่าดีอยู่นะ เออ ใช้ได้เลยนะครับ โอเค เราก็ออกไปไม่ได้เนาะ เออ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละนะ เออสำหรับแบบ The Cinema เออ Cinema Slasher ใช่ใช่ใช่ The Cinema Slasher <laughs> โอเค ก็มันก็น่าจะปีประมาณนี้แหละนะครับ นะ เออโหฆาตกร ฆาตกรทำผมตกใจมากเลยเมื่อกี้ เออ คุณผู้หญิงก็โดนฆ่าตายนะครับ นะ แต่นี่ผมรีเกมไงนะ ผมรี map นะครับ <laughs> ก็เลยได้มาเจอคุณผู้หญิงคนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ อืม <laughs> สุดยอดไปเลย <laughs> วู้ก็นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ <laughs> อืม ก็นั่นแหละนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โล่งอกไปหน่อย นึกว่าเกมมันจะยาว อืม